น่าจะมากกว่า ห้า ปี หรืออาจจะ สิบ ปีด้วยซ้ำ แต่ สิบ ปีเนี่ยอาจารย์เนี่ยมองไม่ออก นะคะ ซึ่งตรงนี้มันจะต้องเชื่อมกับเทคโนโลยี ห้าจี ห้าจี เนี่ยพวกพวก หนึ่งจี สองจี สาม ก็คือความเร็ว ความเร็วเนี่ยนะคะ ตอนนี้ของเราเนี่ยอยู่ สี่จี ก็เรียกว่าเร็วขึ้น แต่ ห้าจี เนี่ยนะคะ มันต้อง real time เลย ต้อง real time เลย ก็ก็คือหมายความว่านะคะ รถแต่ละคันนะคะ จะต้องสามารถสื่อสารกัน สามารถสื่อสารกันได้แบบ real time โอเค ฉันจะเข้าเลนนี้นะ เธออยู่ตรงไหน อะไรอะไร มันมันต้องแบบว่าต้อง real time เลย ต้องทันทีทันทีเลย ฉะนั้น ห้าจี เนี่ยก็ต้องเข้ามา ฉะนั้นในพวกเสาอะไรแต่อะไรมันก็ต้องขึ้นไป ซึ่ง ซึ่ง จะพูดยังไงต่อ ซึ่งเทคโนโลยีเหล่านี้ นะคะ มันกำลังเนี่ยขยายอย่างรวดเร็วพร้อมทั้งพวก robot พวก robot เนี่ย พวกเราเนี่ยคงจะได้ยินชื่อของ robot นะคะ ที่ ที่ชื่อโซเฟีย นะคะ โซเฟียเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่ารุ่น generation ของโซเฟียเนี่ยนะคะ มันมาเรื่อยๆ แล้วโซเฟียเนี่ยเป็น เป็น robot ที่เป็น เป็นหุ่นยนต์นะคะ robot หุ่นยนต์เนี่ยนะคะ บอกว่าคนแรกจะเป็นหุ่นยนต์แรกก็ได้ ที่ได้รับ ได้รับ citizenship คือได้รับสถานะของความเป็นสมาชิกของโลก หมายความว่าจะต้องเสียภาษี โดยประเทศอะไร โดยประเทศที่ไม่ให้ความสำคัญกับผู้หญิงเลย ให้ผู้หญิงปิดหน้าปิดตาหมดเหลือแค่ตาแค่นั้นเอง คือซาอุดิอาระเบีย นะคะ คือซาอุดิอาระเบีย เขาให้ citizenship นะคะ เขาไม่ให้ citizenship <laughs> ผู้หญิง ผู้หญิงบ้านเขายังไม่ให้สถานะเนี่ยเท่ากับโซเฟีย ซึ่งก็ ก็ต้องเป็นเพศหญิง นะคะ แล้ว แล้ว โซเฟียก็ยังได้ไป นะคะ เจอกับใครอีก เจอนายกรัฐมนตรีนะคะ เอ่อ แองเจล่า มาร์เคิลเนี่ยของเยอรมัน ได้เข้าไปพูดในองค์การสหประชาชาติ ได้เข้าไปพูดในเนโต ได้เข้าไปนะ คุยกับวิลสมิธ คุยกับอะไรต่ออะไรเนี่ย เรียกว่าเป็นซีแลบเนี่ยนะคะของโลก
ซีแลบ
แล้วเขามีความ
เซเลบเหรอ
ความ นะ ทั้ง ทั้ง คือ คือ คือการ การพูดอะไรเนี่ยนะคะ การโต้ตอบเนี่ยอะไรบางอย่าง เขาไม่จำเป็นที่จะต้อง นะคะ สคริปต์ ไม่ เขาแบบว่าสามารถที่จะพูดได้แบบว่าตรงๆเลย จาก จากไอ้อัลกอริทึมเนี่ยของเขา นะคะ แล้วเรื่อง แล้วคุณไปดู robot นะคะ ที่เมืองจีน ที่ญี่ปุ่น ลักษณะการทำอะไรของเขาเนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่าน่ากลัวมากเลย spooky มาก นะคะ anchor เนี่ยอ่านข่าวอะไรของเขานะคะก็ก็เรียกว่าเป็นเป็นเป็น robot แล้วมันทั้งตาทั้งอะไรเนี่ยนะคะโอ้โหเหมือนมากเลย เหมือนมากเลย นะแล้วมาถึงที่ซิลิคอนแวลลีย์ที่ที่อเมริกานะคะซานฟรานซิสโก นี่เขามีเมืองที่ใช้เนี่ย เอ ไอ คุณสามารถเดินเข้าไปในร้าน เดินเข้าไปเนี่ยเนี่ยในในร้านเนี่ยขายของไอไอไอซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรนะคะแล้วเขาก็เรียกว่าคือเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็ walk away เลย walk away ก็คือเดินออกมาเลยเข้าไปแล้วเนี่ยหยิบอะไรต่ออะไรเนี่ยนะคะจะซื้ออะไรก็หยิบนะอาจจะหยิบแล้วก็วางลงไปแล้วก็ไปอันอื่นนะหยิบแล้วก็อ่ะโอเคแล้วก็แล้วก็เดินออกมาเฉยๆเลยเพราะว่าข้างบนของเขานะเขาจะตามเราเนี่ยนะตลอดเวลาเลย ตามเราตลอดเวลาว่าเราเราหยิบอะไรเราวางอะไรเราหยิบอะไรเราวางอะไรเราแล้วก็บาร์โค้ดเนี่ยตลอดเวลาฉะนั้นพอออกจากห้องเนี่ยปั๊บสิ่งที่คุณต้องมีก็คือแอปอันเดียวกันเนี่ยแอปอันเดียวฉะนั้นในนั้นยังไม่มีคน จะไม่มีคนที่จะมาเนี่ยทั้งคนจัด shelf อะไรต่ออะไรพวกนี้นะคะ นะคะ robot หมดเลย robot หมดก็มีแต่ผู้เนี่ยเนี่ยมันก็คงต้องมีมีบ้างแหละที่ที่เรียกว่าคุมอะไรต่ออะไรอยู่อะแล้วก็มีแต่ลูกค้าที่เข้าไปซื้อของแล้วก็ออกมาพอออกมาแค่นั้นเองเนี่ยแอปของเราก็จะขึ้นเนี่ยมาบอกว่าบิลอันนี้เนี่ยเท่าไหร่ ที่เราซื้อไปนะคะแล้วก็มีร้านกาแฟ นะคะที่เสิร์ฟโดย robot เสิร์ฟโดย robot ทุกอย่างเนี่ยใช้แอปหมด นะคะเสิร์ฟโดย robot คุณจะเอากาแฟอะไรแต่อะไร แล้วก็ในเมืองจีนอีก เมืองจีนอีกเนี่ยร้านอาหารนะคะร้านอาหารเนี่ยนะที่ที่เสิร์ฟไอไอติมซัมอะไรเนี่ยเอา robot อะไรทั้งนั้นเลยชงชาชงชา ถึงอะไร รวมถึงตรงนี้อาจารย์เนี่ยจะโยงเข้ามาว่า เมื่อเทคโนโลยีเนี่ยมาถึงอย่างนี้แล้วจะเอามนุษย์ไปไว้ที่ไหน จะเอาพวกเราอะ ที่เดินกันเนี่ยตามถนน จะเอาไปไว้ที่ไหน ตรงนี้ คุณต้องคิดเหรอ ฉะนั้นตรงนี้คืออนาคตของลูกเรา คืออนาคตของลูกเรา คือถึงแม้คุณคิดว่าโอเคแต่ลูกฉันโจ้จะเรียนหมอ ลูกจะเรียนหมอลูกจะเป็นผู้พิพากษาฉะนั้นงานพวกนี้ เอ ไอ เนี่ยนั่นไม่ได้ ฟังนะ เดี๋ยวนี้นะเขามีแอป เขามีแอป คุณไปเอ็กซเรย์ปอด ได้ภาพเอ็กซเรย์มาแล้ว คุณเอาแอปอันนี้นะคะ ถ่ายรูปของเอ็กซเรย์ ถ่ายรูปของเอ็กซเรย์ปอดของคุณ นะ ถ่ายรูปเสร็จเนี่ย คุณแค่คีย์เข้าไป ภายในสามนาที ไม่ถึงสามนาทีด้วยซ้ำ สองนาที อาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำไป นะคะ แอปอันนี้เนี่ยเขาจะสามารถวิเคราะห์ออกมาได้ว่า จากเอ็กซเรย์อันนี้เนี่ยของคุณ นะคะ เขาจะบอกได้เลยว่า คุณมีโรคหัวใจโต คุณมี tumor มีเนื้องอก อยู่ในปอด หรือคุณมี เอ่อ เขาเรียกอะไร pneumonia นะคะ หรือ คุณมีวัณโรค เขาสามารถที่จะ detect ได้ เขาสามารถที่จะ ที่จะเจาะเข้าไปเนี่ย ไอ้เซลล์ที่กำลังที่จะ เปลี่ยนอะไรต่ออะไรเนี่ยได้ โดยใช้แอป เท่านั้น ภายในเนี่ย ซึ่งแต่ถ้า ถ้าเป็นหมอ ถ้าเป็นหมอใช่ไหมก็ต้องเอาเอ็กซเรย์วันนี้ แล้วหมอเนี่ยก็คือ คือทุกอย่างเนี่ยจะต้องทำจากประสบการณ์ ประสบการณ์ หมอต่อให้เก่งยังไง จนถึงวัย อ่ะ ห้าสิบ หกสิบ ก็ยังได้ นะคะ ประสบการณ์ของหมอที่ดูคนไข้มา ยิ่งมีประสบการณ์มากก็ยิ่งเก่งขึ้น แต่เต็มที่ ที่เนี่ยนะ พันรายคุณก็จำไม่ได้ละ เพราะว่าสมองเราเนี่ยมีขีดจำกัด เข้าใจไหม แล้วเยอะอายุมากขึ้นไอ้ความเสื่อมตรงนี้เนี่ยมันก็เกิด ใช่ไหม นะคะ แต่แอป ที่ เอ ไอ เนี่ยอยู่เบื้องหลัง ที่ เอ ไอ อยู่เบื้องหลังตรงนี้เนี่ย เขาไม่ใช่แค่พันรายหมื่นราย ข้อมูลของเขาที่เข้าไปในอัลกอริทึมของเขาเป็นล้าน เป็นล้าน ก็หมายความว่าเขาเอาเอ็กซเรย์เนี่ยพวกนี้เนี่ยนะคะ ที่คนมีโรคอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ยนะ เป็นอัลกอริทึมเนี่ย เป็นข้อมูลเนี่ย Data ใส่เข้าไปเนี่ย เป็นล้าน ฉะนั้นอัลกอริทึมเนี่ยของ เอ ไอ เนี่ย เขาจะสามารถเนี่ยนะค้นเนี่ยนะแบบเร็วมากเลยว่า
มาจับ
โอเค นะ
กินข้าวไหมนี่
เอ็กซเรย์อันนี้นะ มันจะพาไปสู่โรคอะไร สองนาทีก็
ไม่กินอีกจะกินปองๆนะ
ฉะนั้นคุณคิดเหรือว่า ถ้าคุณส่งลูกเรียนหมอ ลูกคุณจะไม่ตกงาน